สวัสดีครับ วันนี้เรามาปฏิบัติภารกิจอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นน้องเอ็กซ์นะครับ จาก X Shop มหาสารคามนะครับ สวัสดีครับ เราก็จะมาเหมือนว่าพาน้องเขามาจัดของเด็ด เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นชุดภายในเหลือง ที่เป็นกระแสกันอยู่นะครับ น้องบอลบอกว่าน้องบอลไม่อยากขายเลย นี่ครับ
ดูกันดูพื้นน่ะเหรอ
นี่นี่วางกันกองแบบของนี่แบบ <laughs> ไม่มีราคา อ่า อันนี้มี tweezer ด้วย นี่ครับที่ว่ากันว่าแบบของแท้จะเป็นไงนะครับ นี่ครับหมุดยึดโรงงาน จะใช้ความร้อนกดไว้เลย
รถนี่น่าจะไปไม่ได้
เนื้อผ้านะครับ
อืมครับ
เรามีกล่องบอกอยู่ใช่ไหมครับ
กล่องบอกนี่ครับ แต่จริงๆไม่ค่อยเอาของขนส่งเท่าไหร่
นี่ครับรองเท้าแขน
โอเค เดี๋ยวนะ ไม่ค่อยอยากเอาของขนส่งเท่าไหร่กลัว
อืม อันนี้จริงๆอ่ะเราเราเอาอะไรไปบางส่วน แล้วก็
ใช่
เอาที่หลักๆไปก็ได้ แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยอาจจะส่งถ้าไปไม่หมดนะ
แล้วก็อ่ะอันนี้วิธีดูก็คือ
นี่
ถอดทำผ้าหรือไม่ถอดทำผ้าก็คือดูที่ตรงนี้
ครับตัวนี้
ถ้าเกิดเดิมจากโรงงานมาเนี่ยมันจะเป็นหมุดแบบพลาสติกใช้ละลายเอา
ตัวนี้เดิมใช่ไหมครับยังไม่ได้ถอดเนาะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
เพราะว่าถ้าถ้าถอดแล้วมันจะยึดแบบนี้ไม่ได้ไง
เพราะเพราะ ใช่ใช่มันจะเป็นทำแบบเดิมแบบนี้ไม่ได้ครับ อือฮึแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวรุ่นที่เป็นมี tweeter นะอ่าฮะ มันก็จะหายากกว่าตัวที่เป็นตัวปกติอะครับ เดี๋ยวผมโทษนะครับผมวางแล้วกัน
วางกันกองกับพื้นเลยครับ
ครับพี่
มันก็จะมีตาม
ครับไปครับ
มีลุยตามกาลเวลานะครับ
ครับ
อันนี้ครับ เดี๋ยวนี้น่าจะเก็บได้อยู่ น้องก็จะจัดไปใส่สามประตู ทำเป็นมูเก้นนะครับ
เดี๋ยววันเช็คให้ได้ไหมขอ
อ่า อันนี้ก็เป็นเท้าแขนอีกอันหนึ่ง
อีกไหนที่ว่าตอน ครับ ครับนะครับ
น้องเอ็กก็ตรวจเช็ค ความเรียบร้อย หลักๆผ้าแหละ เนี่ยครับ ถือว่ารอยสึกนี่ยัง น้อยเลยนะ ยังสภาพดีเลย รอยสึกแทบ
เราจะทำผ้าคลุม
อ่า ใส่ถุงใส ใส่ถุงใสเวลาขึ้น แล้วออกงานค่อยถอด เนี่ยลองแกะอันนี้ดูก็ได้ครับ เห็นว่าผ้ามันจะเป็นแนวเก็บ จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ใช่ไหมเหมือนผ้ามันละเอียดกว่าหน่อย
อืมไม่เหมือนตัวนี้
ถ้าอันนี้จะไม่เหมือน มันจะคล้ายๆ
น้องมีสองชุดใช่ไหมพี่
น้องมีสองชุด มันจะปล่อยชุดหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย จบเรียบร้อยนะครับผม จับมือ จับมือ จบดิว
น้ำตาไหล
น้ำตาไหล ไอคนเนี้ย น้ำตาไหล เรียบร้อยนะครับผม แพ็คส่งไปอยู่มหาสารคามนะครับ กับ น้อง X นะครับ X Shop ใครอยู่แถวนู้นก็แวะไปหาน้องเขาได้
ตัดเลย ตัดตรงนี้ ร้อนเลย ร้อนเลย
เออโจ๊กของขวัญปีใหม่ให้ลูกค้าบ้างนะ